เขากลับมาละเอาให้แตกครับปึ๊บปึ๊บอะไรอะไรมาดิแล้วต่อปะล่ะอุ้ยมาดิแล้วต่อปะล่ะปึ๊บปึ๊บดันเข้าไปโอ้โหไปหลบได้แล้วชาร์จมาดิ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 เออนี่ไงล่ะไอ้นี่มาว่ะทุกคนเขาตีดิตีดิตีดิมาดิหูยแรงจัดตีดิมาดิกูตีตีมาดิเอออ้าวอ้าวยังไงยอทุกฟิกมาตึ๊บปั๊บปึ๊บโอ้โหสามทีหายจบนะเพื่อนมาดิไอรีมาดิปึ๊บปั๊บปึ๊บอันตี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 โอ้โหคีบหมดวิ่งมาไหมอ่ะเอาเอาวิ่งมาเฉยมาดิมาดิกูตีนะกูตีนะกูดันเข้าป้อมนะแล้วตีแล้วตีแล้วตีตีมาดิมาดิปิ้วปิ้ว
ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว
เอาล่ะสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาเล่น Wiro เจอกับเอ่อทาจินะฮะทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไม่ได้เจอนานมากเลยนะครับตัวนี้มามาถึงก็ชาร์จเก็บรอก็ตีไปครับอ้าวปาไม่โดนปาไม่โดนอย่างนี้ใส่สุดอย่างนี้ใส่อย่าพยายามไปให้เขาเก็บ stack แต่ว่ามันได้ stack มาแล้วก็ดันวิวสองเท่ากันวิวสองเท่ากันเขาเก็บ stack อยู่เขาเก็บ stack อยู่ยังไงเอาลิเลียวิ่งมาลิเลียวิ่งมาก่อนเอา first blood ไปดิ <laughs> พอดีแบบลิเลียเราวิ่งมาก่อนนะครับโทษทีนะ <laughs> จริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดแบบเออลิเลียไม่มาเราอาจจะเสียหนึ่งชีวิตนะครับแต่ก็ไม่ไม่น่าถึงขั้นตายถ้าเกิดเขาสู้ต่อเขาอาจจะตายเองนะครับโดยที่แบบไม่ต้องมีลิเลียนะเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคกลับบ้านกันครับแต่ลิเลียมานี้ทำให้เราไม่เสีย passive นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่เขาตัดสินใจเดินลงมาด้านล่างนะฮะเอาละตานี้หลังจากนี้น่าจะไหวแล้วนะครับเมื่อกี้เราพลาดตรงที่เราเคลียร์ creep ช้ากว่าเขานะถ้าทุกคนสังเกตนะครับเออเขาปา skill มาโดน creep เราหมดแต่ว่าตอนเราตีแบบให้โดนคนโดน creep ด้วยอ่ะมันโดนแต่คนไงเออต้องหันกลับไปตี creep อีกหนึ่งทีเพื่อให้เวลสองเฮ้ยแล้วตูเลนมาเอา creep เลยว่ะตูเลนตูเลนเขามาเอา creep offlane เลยว่ะทุกคนไม่เป็นไรครับไปเอามังกรไหมเพื่อนโอ้โหตูเลนเขาตานี้ยากมากนะทุกคนบอกก่อนเลยเพราะว่าไม่มีตัวล้วงนะครับเพิ่งเห็นเหมือนกันไม่มีตัวล้วงมีเอ่อเป็นตูเลนมาแล้วฝั่งตรงข้ามมันตัวถึกเยอะนะทุกคนฝั่งตรงข้ามมีเทนนะครับเป็นโลมใช่ไหมมีทาจิมีเอ่อไอรีถ้าเกิดแบบตอน late late นี่คือเอาลงยากเหมือนกันนะเนี่ยครับมีประมาณสองตัวครึ่งแล้วกันเป็นสองตัวครึ่งที่แบบหนาๆมากแล้วหลังเขาตัวซีซีเยอะนะครับเอออิลูเมียก็ stun เข้าไปล้วงคนเดียวแล้วบอกเลยว่าไม่ตายอ่ะ เข้าไปล้วงคนเดียวยากนะครับ มียอนยิงแรงอีก ตอนนี้ตัวเรา เอ้ยทีมเราเลือกฮีโร่มาไม่ค่อยดีนะครับ ขอดันหน่อยก็ตี ตี มาดิ มาดิ อ่ะเจ็บหนัก เจ็บหนัก เห็นไหมทุกคน เจ็บหนัก ถ้าเกิดเราเก็บ stack ไว้ก่อนนะ บอกเลยว่าทาจิก็ทาจิเหอะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดันไปไม่โดตี แล้วสู้ไง เอาดิ เอาดิ แล้วไงอ่ะ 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 เป็นไงโคตรแรง ยังเก็บ stack ไม่ถึงไหนเลยครับ ก็ตายเลย ปึ๊บปึ๊บ จริงๆทาจิเป็นตัวบางนะทุกคน เผื่อหลายคนไม่รู้นะครับ ตัวมันบางแต่ว่ามันได้เกาะจึงทำให้หนา ถ้าเกิดไปเจอพวก true damage อะ ทาจินี้ร้องไห้เลยนะทุกคน เออ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบบตูเลนอย่างเงี้ยที่เข้าไปล้วงไม่ได้อะ ทาจิมันจะหนาขึ้นมา ขอป้อมตอดป้อมหน่อย เฮ้ย เราก็ตีป้อมแรงนะ สองร้อยกว่าเลยนะครับ ตอนที่แบบมีเกาะด้วย ยังไง ปึ๊บปึ๊บ ไอ้ทาจิมจะมาแน่แหละ กูลากมาก่อนละกัน <laughs> เดี๋ยวโดนแย่ง อ่า แล้วข้างบนได้อิลูเมียมาครับ ทาจิเข้ากลาง ลิเลียน่ารับอยู่ โอเค เราไม่ต้องไปนะครับ เราดันคีปเลย ใกล้สี่นาทีแล้วด้วย ไม่รู้ว่าเขากลับมาหรือเปล่านะฮะ เก็บ stack ชาร์จรอ เอาสุดเลยดีกว่าทุกคน เอาให้แตก เขากลับมาละ เอาให้แตกครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อะไร อะไร มาดิ แล้วต่อปะล่ะ อุ้ย มาดิ แล้วต่อปะล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดันเข้าไป โอ้โห ไปหลบได้ แล้วชาร์จมาดิ มาดิ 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 เออ นี่ไงล่ะ มีฟิกทุกคนก็จัดไปดิ แล้ว โอ้โห ไอรีมันก็มาเร็วเกิน เอา อื้อหือ เรากด skill ไปก่อนนะครับ ก่อนตาย พอเกิดขึ้นมาปุ๊บมันดัน auto เองเลย เมื่อกี้เราสู้ไอรีได้นะทุกคน ถ้าเกิดดันโดนไอรีอะ ชิวๆเลยอะ เป็นไงช็อตเมื่อกี้สวยป่ะทุกคน คิดกระทันหันนะครับ เออ ไม่ทันเลย เมื่อกี้ยัง ยังแบบว่า เอ่อ พูดไม่ทันเลยนะครับ คิดกระทันหัน ไปฮะทุกคน เข้ากลาง ปึ๊บปั๊บ ได้ป้อมมาอย่างรวดเร็วอ่ะ สี่นาทีก็คือป้อมแตกเลย อ่า ข้างบนก็ได้ เกมนำว่ะ เกมนำว่ะ อันนี้ อะไรไอริ เอ้าหือ มาดิ มาดิ ตี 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 มาดิ คนแหละ อื้อหือ ถ้าตีโดนนะน้อง ตอนเนี้ย สั้นไปนิด ไอริยังไง ไอริ อะไร อะไร โอ้โห แม่งไงนี่มาว่ะ เราสู้ได้ป่าวะทุกคน เราสู้ได้ป่าวะ ขอลองหน่อย ขอลองหน่อยนะครับ ขอทุบไปหนึ่งที แล้วดันกลับเข้ามา อูจะดันแค่คีป แม่งจะดันแค่คีปเพื่อน เออ ตาย ไม่ได้จะดันมันด้วย จะขอดันคีปเฉยๆ จะเอา จะฟาร์ม โหย ตายเลยทุกคน โดน shutdown ไปหนึ่งที นะฮะ เฮ้ย แล้วข้างบน อ้าว เทนตายครับ ยังไงดึงไม่โดน เสียดาย ถ้าดึงโดนยอนก็ตายอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่แหละ ยอนมัน late กว่าเทลนะทุกคน เทลมัน ต้นเกมมันเก่งกว่า แต่ว่า late game มาบอกเลยว่าทีมเราสู้ยากจัดนะฮะ ต้องอย่าให้ late นะ ต้องรีบจบ เอาละ เพราะว่าไม่มีตัวล้วง แล้วทุกคนลงน่าจะเคยอ่ะ คนที่เกิด คนที่เคยเล่น อาร์ วี มาบ่อยๆอ่ะ น่าจะรู้ฤทธิ์สงของยอนเกิดนะครับ เฮ้ย แล้วเมดกดตีหน่อย ไม่ถึงว่ะ โอเค ถอยก่อน รู้แบบว่าอิทธิฤทธิ์ของยอนที่แบบ late game ขึ้นมาของเต็มใช่ไหม มันยิงลูดหายหมดนะ แทงถึงอะไรไม่สนใจอ่ะ อ้าว มันมาตรงกลางกันหมดเลยว่ะ แล้วตันให้มาดิเพื่อน ใจเย็น อะไรอะไร ดันเข้าป้อม โอ้โห มันฟิก ทุกคน โอ้โห ถอยมา ถอยมาเพื่อน ถอยมาก่อนเลย ไม่ค่อยดีละ โอเค ดักได้ป่าวะทุกคน โอ้ มันเห็นว่ะ มันเมฆจะเห็น เรามีฟิกนะครับ เฮ้ย แล้วยังไง แก๊กดึงที แก๊กดึง เฮ้ยเจ้าตันต่อ นี่ไง รอจังหวะด้วย ไม่รีบตี รอจังหวะ รอจังหวะเผื่อแบบมี damage เข้า เอาดิ เอาดิ ดึงมา ดึงมาเพื่อน ดึงมา ดึงมาเร็ว อื้อหือ น่าจะ cooldown นานนะครับ อย่างนี้ ยังไง ไอเทน ไอเทนมาดันออกมาก่อน เดี๋ยวมันตัน อยากได้ป้อมกลางนะครับ ตึงป้อมกลางไว้เลย โอ้โห ulti เลยว่ะ สับมาไม่โดน creep อ้าว ช็อตนี้ ได้ป้อมหรือเปล่านะ โอ้มันยัดว่ะ โอ้โห เมด ชิบหายแล้วกูฟิกแล้วกันดีนะเพื่อนล้างให้ โคตรสวยทุกคนแบบโดนตันแล้วก็เมด ulti ลงมานะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วคือเรารองเท้าตีไวไง ไม่ใช่รองเท้าการดีซี โดนทีก็คือทั้งวันน่ะ ไม่เอาทีหลังแบบยื่นหน้าไปแบบนั้นไม่ดีละทุกคน เคลียร์ creep ก่อนครับ อ่า สกอร์เรานำอยู่ ชิวๆตอนนี้ เราล่าสุดนี่คือเม็ดเขียวแล้วนะทุกคน เม็ดเขียวแล้วนะ แต่คลิปเม็ดเขียวอาจจะแบบว่า ไม่รู้ลงวันไหนนะทุกคน เขียวแล้ว ตอนนี้คือแบบต้องไปเก็บ ซี โอ วี จริงด้วยอ่ะ เหมือนที่น้องๆบอกเลยอ่ะ ซี โอ วี คือขึ้นไวกว่าเยอะนะครับ โห ถ้าเกิดเก็บเกมธรรมดานี่คือเล่นมากกว่าสักแบบ โห สองเท่าได้ปะ อาจจะสองเท่า มาครับ คือต้องปรับเวลามาเล่นตอนที่แบบ ซี โอ วี เปิดเลยอะทุกคน ปกติไม่ได้เล่นนะ ช่วง ช่วงแบบ ซี โอ วี อ่ะ เออเนี่ย ต้องมา มาเล่น นั่งเล่น ซี โอ วี เอาละ ปึ๊บ ไปครับทุกคน เขาไม่เอา dark เหรอวะ เขาเอามังกรก่อนนะฮะ โอเค อะไรก็ได้อะ ตอนนี้เกมนำ เกมนำขออะไรก็ได้ เราเล่นตัดเลือดแล้วกันนะครับ นานี้มีเทนนะฮะ มีไอริ ปึ๊บ มีเทนมีไอรีนะฮะก็ตัดเลือดมาก่อนเลยคุ้มๆเฮ้ยแล้วดึงโดนตันไปหนึ่งทีเรียบร้อยหวดสองทีหายนะฮะอะไรอะไรเทนอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆเออตอดไปตอดไปตอดไปลิเลียตอดไปลิเลีย ยังเข้าไม่ได้นะครับ ยังไงดีวะถึงจะเข้าถึงยอนนะทุกคนเราต้องเล็งยอนนะ เล็งยอนกับเมจแต่เมจตายแล้ว คือเพื่อนเราว่าต้องไปเอา dark นะเพื่อน carry ไปยิงที ใครเป็น carry ไปยิงที Wiro มันตีเอ่อ object ช้านะครับ เอาละเพื่อนตีกันละเราดันบนเลยครับ ดันบนเลยปึ๊บปึ๊บมาดิ ไม่มีคนมาเกียร์ป่ะหนึ่งสองสามเหลือ mage นะครับไม่รู้ว่า mage เขาจะมากันหรือเปล่านะ เอา mage อยู่นู่นกูดันดิทุกคน mage อยู่นู่นเพื่อน อ่าได้ dark ด้วยอ่าจบเลยดีกว่าเพื่อนเพื่อนอย่าให้มันกลับเพื่อนโอ้โหแต่ยอมมัน ไปกลางแล้วว่ะช็อตนี้น่าจะมีคนมานะครับ มีปะวะ โอเคมี ทาจินะเมื่อกี้ยอนมันอยู่ตรงเลนกลางแต่ว่าเขาน่าจะเห็นนะครับไม่น่าเดินผ่าน โอเคนี่ไงยอนมาแล้ว ปึ๊บ ได้เลสมาครับ เฮ้ยแล้วเพื่อนดันโอ้โหเพื่อนดึงดึงมาได้ทาจินี่ไม่เอานะไม่เล่นนะ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเทลเทลโดนฟิกป่ะนะโอ้โห กลัวเทลจะโดนฟิกนะครับปื๊บโอ้โหจะดันมาขอหน่อยก็ไม่ได้เทล โอ้ ขอพี่หน่อยก็ไม่ได้ช็อตเนี้ยบัว ตึบตึบตึบ เพราะว่าตอนนี้ลด cooldown เราเพิ่งจะเอ่อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ลด cooldown เยอะๆก็ดีนะ มีใครมาดันปะวะไม่มีกูเอาอีกฝั่งนะไอ้ไอรีมาว่ะทุกคนก็ตีดิตีดิตีดิมาดิหูยแรงจัดตีดิมาดิกูตีตีมาดิเออเมื่อกี้ตีไม่ออกเฉยเลยนะมันแดด อ้าวอ้าวยังไงยอทุกฟิกมาตึ๊บปั๊บปึ๊บโอ้โหสามทีหายเน้นเน้น อ่าจบเลยปะเพื่อน จบได้ปะวะ เดี๋ยวทาจีหนึ่งตัวนะครับ น่าจะได้นะทุกคนเดี๋ยวเทนเกิดมาใช่ไหมเราดันป้อมล่างให้เพื่อน โอ้โหแต่มัน ยากอยู่ว่ะทุกคน ตีตีตีได้ป้อมแล้ว คีบเข้าป้อมที ไอริเอ้ยไม่ใช่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ตาย เมื่อกี้คีบเข้าเหรอทุกคนคีบไม่เข้านี่ทำไมลิเดียเขาไปตีวะ เอามาดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนดีนะปาไม่โดน เกือบเสีย passive นะครับถอยมาก่อนเลยถ้างั้นอ่ะถอยมาก่อนเลยเพื่อน เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ลิเลียเขาพุ่งไปอ่ะทุกคนมันมีคีบแล้วหรอเหมือนกับคีบยังไม่เข้าเลยนะเทมันไถออกปะ เออไม่เป็นไรทุกคนถือว่าทำดีอยู่ชนะว่ะทุกคนตอนนี้ สกอร์เจ็ดหนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวเราเอาคีย์ออกแล้วก็ออกเป็นดาบแดงกับเกาะเกิดนะครับอีกสองช่องที่เหลือ เพื่อนเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นเพื่อนเพื่อนมึงโลมไม่ใช่หรอมึงโลมตัวเดียวไม่ใช่หรอไปทำอะไรวะน่ะ เราแย่งบูก่อนนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็เดี๋ยวรอ dark หรือป่ะเฮ้ยเพื่อนแล้วเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ยังไง ดีนะไม่ตายมานะครับแต่เจ็บมาชัวร์ แกเจ็บมากนะครับเราดันเลยทุกคนเราดันเลย เราได้ว่ะทุกคนไอรีมาว่ะเฮ้ยถ้าเกิดเราฆ่าไอรีได้นี่คือจบนะจบนะเพื่อน มาดิไอรีมาดิปึ๊บปั๊บ ปึ๊บอันติตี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 โอ้โหคีบหมด อดเลยนะฮะคีบหมด เสียดายว่ะ มันเคลียร์คีบไวเหรอวะไอรีเนี่ยทุกคนเราเคยเล่นมันเคลียร์ยากมากเฮ้ยแล้วเมดแล้วเมดปากูด้วยและโดนอันติอีกทีด้วย โถ่เอ้ย เอาล่ะวาร์ปก่อน มีอันติป่ะเพื่อนไม่มีอันติ Wiro เอาจัดอ่ะแน่นอน Wiro เอาจัดว่ะทุกคน แกบอก Wiro เอาจัด พิมพ์ตอบมาหน่อย อีอีป่ะอ่าอีอีก่อน เอาจัดป่ะทุกคนเอาจัด แรงมากเลยเอาเพิ่งรู้เหรอตัวมันโหด ตัวมันโหดมากเลยครับ แต่มันก็ยังไม่ใช่ assassin อ่ะจะให้จะให้เราไปล้วงแบบตึงๆมันก็โอ้โห ยิ่ง stun เยอะอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบฝั่งตรงข้าม roam เป็นมาเฮ้ยเฮ้ยแล้วตันเฮ้ยทันว่ะทุกคนมันไม่ได้เก็บสาม stack มานะครับสามทีมา ไม่เป็นไรเราดันบนก่อน ไปจบกันไปจบกัน เอาขอตันตีตีโอ้โหโดนผลักอือหือเอาเพื่อนตายปะน่ะชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้วช็อตนี้ยังไงดียังไงดีลงยอน ไม่ถึงว่ะถ้าฟิกไปไม่ถึงนะครับ แย่ละแย่ละเพื่อนแย่ละถอยเลยถอยเลยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห ulti อีกแล้วโดนอิลูเมียตลอด ถอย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 เพื่อนถอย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 ครับถอยครับถอยครับถอยเลย โอเค ดักฮะโอ้โหมันเห็นว่ะทุกคน <laughs> มันเห็นว่ะตอนแรกว่าจะมาดักสักหน่อย เอาเอาวิ่งมาไหมอะวิ่งมาไหมอะเอาเอาวิ่งมาเฉยมาดิมาดิกูตีนะกูตีนะกู ดันเข้าป้อมนะแล้วตีแล้วตีแล้วตีตีมาดิมาดิปิ้วปิ้ว <laughs> โดน Holy Summoner ทุกคน อ้าวไอ้แก๊กมันขับเลยว่ะ <laughs> โดนปิ้วๆอ่ะครับอุ้ย dark มันเกิดฝั่งนี้ว่ะทุกคน มันจะมากันกันไหมเนี่ย ไม่เสี่ยงดีกว่า เราเสียไปแล้วครับ passive เพื่อน dark ดู dark ที ดู dark ที ยังไง ไปไปดู dark ที แก๊กมันดูดแรงเกินอ่ะ ฮะ แกมันลูด แกมันลูดแรงเกิน อ๋อ มันลูดแรงเกินน่าจะหมายถึงไอยอนนะครับ เราบูก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราต้องมายื้อทางขวาไว้นะฮะ ให้เพื่อนตี dark ให้เพื่อนตี dark นะครับ ดันไว้ เขาจะได้ไม่ไปแย่งไม่ได้ ปึ๊บ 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 โอ้โห เพื่อนไม่ได้เช็คหรอ เอ้า ไอลิแย่งได้ด้วย ชิบหายแล้ว แล้วเอา mage เลย กูเอา mage เลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ตายด้วย โอ้โห โดนตันอีก เออ ชิบหายแล้วกูเอาอะไรไปรอดอะช็อตเนี้ย เรียบร้อยนะครับ แพ้เลยปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเจ็บหนัก เพื่อน เพื่อนเจ็บหนัก ถอยมา เสีย dark ด้วยนะครับ โอ้โห สวย สวยจัดเลย เพื่อนไม่ได้เช็คพุ่ม เพื่อนไปตีกันไม่ได้เช็คพุ่ม วิ่งไปไล่เขาโดนไอริมาลาด แต่ว่า โอ้โห จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้อะแบบ คือยังไงอะ พันนิดพลาดกันเองอะ อันนี้มันต้องโทษป่านะครับ พันนิดพลาดอะ แต่เขาอาจจะโดนสตันก็ได้นะ แต่ที่พลาดสุดๆก็คือไม่ยอมเช็คพุ่มทุกคน แม่งโดนไอริแย่งเฉยเลย ไอริแม่งเนียน โอเคไม่เป็นไรครับ เรายังได้สาม สามป้อมในสุดอยู่นะฮะ ยังได้ mega creep อยู่ แต่เขายังเขาเป็นแค่ Dark Slayer นะ เป็น god แต่ยอนของเต็ม โอ้โห เพิ่งเห็น ยอน full อ่ะ ไม่มีไอ้นี่ด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้เทลแม่งมันออกเจาะฟ้าเฉยเลยทุกคน ต้องบอกให้มันเปลี่ยนเกาะนะ เปลี่ยนเจาะเกาะ บอกให้เทลเปลี่ยนเจาะเกาะก่อนทุกคน ทำไมเทลเขาชอบออก เอ่อโบเคนวะทุกคน เจาะฟ้า เนี่ย ดูดิ ออกชิ้นที่สามด้วยนะ ไม่ได้ออกชิ้นแรกๆนะ ออกชิ้นที่สามด้วยนะ ไม่ดีนะครับ ทุกคนบอกเลย อันไหนต้องธนูดิครับ แล้วถามอันไหนอีก ยังไง ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห จะดักตัวนิ่ม ไอ้นี่มาแล้วตีตี ตีมาดิ ตีมาดิ โอ้โห แล้วคลิปม่วง โคตรถึก อันท้าย มึงไม่ต้องออกอันท้ายตานี้มันมีทั้ง โอ้โห เทล เอ้ย ไม่ใช่ มันมีทั้งเทน มีทั้งอะไรเนี่ย เต็มเลยตัวแบบออกของกันเพียบเลย ออกลด damage กันเพียบเลยเนี่ย มึงไม่ต้องออกอันท้ายแล้ว พูดจริง แม่งต้องออกแทนไอ้เจาะฟ้า แม่งออกอันท้ายมึงเอาอะไรออกเกาะเกิดอ่ะ ไม่ออกเหรอ เล่นแบบยอนอย่างเงี้ยเหรอ ทุกคนต้องเสี่ยงแล้วว่ะ ต้องอันติเข้าว่ะ อื บ แล้วก็ฟิกตึ๊บเอาโดนโดนเพื่อนโอ้โหไอเทนเอือเอือเอือ เอือชิบหายแล้ว เนี่ยมึงยิงไม่เข้าเลยไอเทล ไอเทลวันนัทมึงยิงไม่เข้าเลย เออ เรียบร้อย ไม่รอดจ้า ทุกคนครับ เวลาจะออกโบเคนเนี่ยทุกคนควรจะออกในตาที่มันมีแต่ตัวบางๆนะครับนี่แม่งโอ้โหเจอเทนอย่างเงี้ยมึงยิงเท่าไหร่เทนจะตายวะ โอเคช่างมันนะครับตอนนี้เราได้ เอ็ม วี พี ม่วงไปนะฮะก็ คลิปนี้ถ้าใครชอบใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนละบ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด